โอเคพร้อมยัง กดแล้วนะครับปึ๊บ โอเคตัวนี้เมื่อหยิบมาตัวนี้แก้ไข เรื่อง delay ตัวนี้จาก5วิเหลือสัก2วิพอโอเค นะครับตรงนี้ก็กล้อง run โอเคให้หน้าเข้าตรงกล้องนะครับแล้วกด take photo กด เอาผม detect ดีกว่า เอ้ย เกือบลืม โอเค หน้าแก่ประมาณนี้นะครับเริ่มต้นคือแก่เลยถ้ากดถูกแบนก็จะหน้าใสขึ้นเรื่อยๆนะครับคางตอนนี้คางหาย ตอนนี้ฝ้าสิวหาย ฝ้าหาย ฝ้า แล้วก็โอเคตีนกา โอเคหน้าผากร่องแก้มนะครับอันนี้ ถ้าผมกดผิดก็จะแก่ ลักษณะประมาณนี้ แก่ประมาณนี้ โอเคโอ้หน้าแก่นี่แก่จริงเหมือนแก่หรอก โอเค ก็ หน้าแก่มานี้นะครับผมกดปุ๊บโอเค กด ประมวลผลตอนนี้เหลือประมาณ 7-10 วินะครับมันต้องใช้เวลาประมวลเหมือนกันทำหน้าใส โอเคจากหน้าแก่เมื่อกี้ครับก็เป็น หน้าใสประมาณนี้